กรุณายุวากรเป็นนางเอกหนังไทยร่วมรุ่นกับเพชรราชวราช เยาวเรศนิสากร พิสมัยวิไลศักดิ์ ภาวนาชนะจิต และโสภาสถาพรเป็นต้น มีความสวยระดับนางงามประจำจังหวัด มีประวัติชีวิตเท่าที่พอมีข้อมูล ดังนี้ กรุณายุวากร นางเอกหนังไทยในอดีต มีชื่อเล่นว่าขาว เกิดวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ตรงกับแรมห้าค่ำเดือนอ้าย ปีกุล ที่ตำบลสองคอน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นบุตรคนที่ห้าในจำนวนพี่น้องหกคนของคุณพ่อสัญญาและคุณแม่รา ซึ่งทั้งสองท่านมีอาชีพทำนา ขาวกรุณายุวากร พอจบจากโรงเรียนประชาบาลประจำจังหวัดแล้ว ได้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนประจำจังหวัดเช่นกัน เรียนไปได้ไม่นาน ด้วยความจำเป็นบางอย่างทำให้สาวน้อยผู้รักการเรียนคนนี้ต้องเลิกเรียนกลางคันอย่างน่าเสียดาย พอเริ่มโตเป็นสาวด้วยความสวยสะดุดตา เธอได้รับตำแหน่งเป็นเทพีแก่งคอย จากนั้นได้รับการทาบทามให้เข้าประกวดความงามที่จังหวัดนครราชสีมา จนได้รับตำแหน่งนางงามจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยเจ็ด หลังจากได้รับตำแหน่งแล้ว เธอได้ย้ายมาอยู่กับพี่สาวที่กรุงเทพมหานคร อยู่เมืองหลวงได้พักใหญ่ก็มีคนมาชักชวนให้ไปแสดงหนัง ปี สองพันห้าร้อยเก้า อายุ สิบแปด ปี กรุณายุวากร ได้เล่นหนังเรื่องคมสีหราช เป็นหนังเรื่องแรกในชีวิต หนังจากค่ายจิตราภาพยนตร์ วรุณฉัตรกุลณอยุธยากำกับการแสดง สมบัติเมธานี โสภาสถาพร และสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นำแสดง เข้าฉายวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเก้า ที่โรงหนังควีนส์ ถ่ายทำเรื่องคมสีหราชได้เพียงครึ่งเรื่อง กรุณายุวากร ก็ได้รับการติดต่อให้ไปเล่นหนังเรื่อง ผู้ชนะสิบทิศ ตอน ยอดขุนพล โดยเธอรับบทเป็นตะละแม่จันทรา จากบทประพันธ์ของยาขอบ เนรมิตกำกับการแสดง ชัยยาสุริยัน พิสมัยวิไลศักดิ์แสดงนำ หนังจากค่ายเจ้าพระยาภาพยนตร์ เข้าฉายเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยเก้า ปีเดียวกันกับเรื่องคมสีหราช บทตะละแม่จันทราในเรื่องผู้ชนะสิบทิศนี้เอง ได้สร้างชื่อเสียงให้กรุณายุวากรเป็นอย่างมาก ตามข้อมูลพบว่ากรุณายุวากรมีผลงานการแสดงไม่มาก ผลงานเรื่องอื่นๆ เช่น เจ้าหญิงนกกระจาบ ปี สองพันห้าร้อยเก้า แสดงคู่กับมิตรชัยบัญชา เรื่องเพชรสีเลือด ปี สองพันห้าร้อยเก้า ร่วมแสดงกับมิตรชัยบัญชา และเพชรราชวราช เรื่องนักเลงพันเหลี่ยม ปี สองพันห้าร้อยสิบ เล่นคู่กับพระเอกใหม่ คันชิตขวัญประชา เรื่องน้ำฝน ปี สองพันห้าร้อยสิบ ร่วมแสดงกับลือชัยนฤนาถและนวรัตน์วัชรา ปัจจุบัน คุณกรุณายุวากร พำนักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ตามข้อมูลที่เราสืบค้นพบ ทายาทคนหนึ่งของท่านได้ให้ข้อมูลว่า ปัจจุบันท่านแข็งแรงดีมาก เดินเหินได้ ขับรถยนต์ได้ตามปกติ และบางครั้งก็แอบขับรถไปต่างจังหวัดก็มี กรุณายุวากร อีกหนึ่งหน้าบันทึกแห่งความทรงจำของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย ขอให้มีความสุขมากมายครับ